พระองค์จ่ายหนี้ที่คุณไม่สามารถจ่ายได้
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 23 มีนาคม เหตุผลของการฟื้นคืนพระชนม์ โรมบทที่ 4 ข้อ 25 คือพระเยซูผู้ทรงถูกมอบให้ถึงความตาย เพราะการล่วงละเมิดของเรา คือผู้ที่พระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม
พระคัมภีร์บอกเราว่า พระคริสต์ได้รับเอาบาปของเราไปและทรงฟื้นจากความตาย เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม คุณอาจจะรู้แล้วว่าทำไมพระเยซูต้องตายเพื่อบาปของเรา แต่คุณรู้ไหมว่า ความสำคัญของพระเจ้าในเรื่องการฟื้นคืนพระชนจากความตายของพระองค์คืออะไร ขอยกตัวอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยอธิบายคุณให้เข้าใจความสำคัญของการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู ถ้าเกิดว่าคุณอาศัยอยู่ในต่างประเทศ วันหนึ่งคุณไปทำผิดกฎหมายโทษหนักของประเทศนั้น คุณอุทธรณ์ต่อกษัตริย์เพื่อขอความเมตตา แต่กษัตริย์กลับตอบว่า กฎก็ต้องเป็นกฎ เราไม่สามารถหักกฎหมายนั้นให้เจ้าได้ ผู้คนจะพูดว่าอะไรเกี่ยวกับความเที่ยงตรงของเรา อย่างไรก็ดี เราอนุญาตให้เจ้าหาอะไรมารับโทษแทนการจำคุก3 เดือนของเจ้าได้ โดยพระคุณพระเจ้า คุณพบตัวแทนคนหนึ่ง ที่เต็มใจรับโทษแทนคุณ เขาถูกจำคุกในนามของคุณ และจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี คุณไม่ได้พบเขาอีกเลย ตอนนี้คุณจะรู้ได้อย่างไรว่า โทษที่คุณก่อนั้นถูกชดใช้หมดแล้ว เมื่อใดคุณจะสามารถพักผ่อนได้สบายใจโดยไม่ต้องคิดถึงอาญาของคุณ เมื่อคุณเห็นคนที่รับโทษแทนคุณถูกปล่อยเป็นอิสระ เมื่อคุณเห็นเขาออกจากที่คุมขัง คุณจะรู้ได้เลยว่า ข้อหาของคุณนั้นได้รับการชดใช้หมดแล้ว คุณจะรู้ว่าคุณพ้นผิดแล้วและไม่มีใครจะมาจับคุณด้วยข้อหาเดิมได้อีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องกลัวกษัตริย์หรือเจ้าหน้าที่คนใดจะมาหา เพราะคุณรู้ว่าคนที่รับโทษแทนคุณนั้นถูกปล่อยเป็นอิสระแล้ว พระเยซูคือผู้นั้นที่รับโทษแทนคุณ พระองค์จ่ายหนี้ที่คุณไม่สามารถจ่ายได้ ที่บนกางเขน พระองค์รับเอาบาปของคุณทั้งชีวิตไปแล้ว พระเจ้าวางบาปทั้งหมดไว้ที่พระเยซู และพระองค์ก็รับการลงโทษสำหรับความบาปของทุกคน พระองค์เต็มใจอย่างยิ่งที่จะทำเพื่อเรา และพระองค์ก็โปรดปรานในสิ่งที่พระเยซูทรงทำ พระองค์ชุบพระองค์ให้ฟื้นจากความตาย วันนี้ อุโมงค์ฝังศพของพระเยซูว่างเปล่า พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นั่น เพราะพระองค์ฟื้นแล้ว การฟื้นพระชนม์และอุโมงค์ว่างเปล่า จะเป็นการรับประกันตราบนิรันดร์ว่า เราเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว คุณไม่ต้องกลัวการพิพากษาของพระเจ้าสำหรับความบาปของคุณอีกต่อไป ความชอบธรรมของพระองค์อยู่กับคุณแล้วในวันนี้
การฟื้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์และอุโมงค์ว่างเปล่าเป็นการรับประกันตราบนิรันดร์ว่า เราเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับการงานที่สำเร็จแล้วของพระองค์บนไม้กางเขน เพื่อให้ลูกอยู่ในพระคุณความรัก และดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะของพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน